ช่วงทำอะไรทำจริง สนับสนุนโดยรองเท้านักเรียนนันยาง
สวัสดีครับ วันนี้นะฮะผมจะพาไปเจอผู้โชคดีคนที่2นะฮะที่ส่ง SMS มาร่วมสนุกกับรองเท้านักเรียนนันยางนั่นเองนะครับ และนี่คือโฉมหน้าผู้โชคดีของเรานะฮะพี่ขอดูหลักฐานนิดนึงฮะ ถูกต้องครบถ้วนนะครับทำไมถึงเลือกใส่รองเท้านันยางครับ
ใส่แล้วทนใส่แล้วไม่ลื่นทำให้ผมวิ่งเร็วด้วยครับ
ถ้าอย่างนั้นเรามาลุ้นกันเลยดีกว่ากับเกมนันยางซันโวนั่นเองนะครับเราจะให้น้องตูมตามเนี่ยเตะลูกบอลนะครับเข้าช่องใดช่องหนึ่งเพื่อลุ้นรับของรางวัลนะฮะ1ใน5 gadget นั่นเองโดยการที่เราจะมีของรางวัลหลังแผ่นป้ายนะครับเตะเข้าช่องไหนนะครับก็รับรางวัลตามแผ่นป้ายนั้นไปเลยนะครับ iPod Touch มูลค่า 10,900 บาทนะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเรายังมีรองเท้านันยางรุ่นใหม่นะฮะรุ่นนันยางไลฟ์นั่นเองนะฮะมอบให้ด้วยนะครับผมยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณนะที่นันยางมาแจกรางวัลให้ผมถึงที่เลย
อยากโชคดีแบบนี้นะฮะอย่าลืมซื้อนันยางแล้วพิมพ์ NY เว้นวรรคตามด้วยรหัส 8 หลักนะฮะที่อยู่บนคูปองนะครับในกล่องรองเท้าพิมพ์ชื่อจังหวัดที่คุณอยู่แล้วก็ส่ง SMS มาที่ 4504333 สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะคลิกเลยครับที่ www.nanyang.co.th นะครับแค่นี้ก็สามารถดูรายละเอียดได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะว่านันยางเขาแจกจริงทุกสัปดาห์นะฮะส่งก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วฮะบ๊ายบายครับ